สวอลเลย์บอลคอนเฟิร์มตั้งเฮดโค้ชวอลเลย์บอลหญิงไทยแทนโค้ชด่วนไม่พลิกโผ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยออกหนังสือประกาศยืนยันประกาศแต่งตั้งโค้ชยะนาวาอากาศโทณัฐพลศรีสมุทรทรนาคนั่งเฮดโค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแทนโค้ชด่วนพร้อมดันให้กิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์อดีตตบสาวทีมชาติไทยตำนานเจ็ดเซียนทำหน้าที่ผู้ช่วยโค้ชทั้งนี้ทีมงานโค้ชยังคงเป็นชุดเดิมที่ทำหน้าที่ร่วมกันมาทั้งหมด หนังสือของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยลงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องการจัดทีมผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยมีใจความว่า ด้วยสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้รับหนังสือจากนายดนัยศรีวัชรเมธากุลแสดงความประสงค์ขอลาออกจากการทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเพื่อหาประสบการณ์เพิ่มเติมในการทำหน้าที่ผู้ฝึกสอนในต่างประเทศ โดยการรับหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมสโมสรในประเทศอินโดนีเซียพร้อมด้วยนายชำนาญดอกไม้ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนที่ไปรับหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรในประเทศอินโดนีเซียเช่นเดียวกัน เพื่อให้การเตรียมทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินต่อไปด้วยความเรียบร้อยสมาคมได้มอบหมายให้นาวาอากาศโทณัฐพลศรีสมุทรทรนาคซึ่งเป็นทีมงานผู้ฝึกสอนเดิมทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมหญิงทีมชาติไทยและให้นางสาววิลาวัณย์อภิญญาพงศ์อดีตนักกีฬาทีมชาติไทยชุดเจ็ดเซียนทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนแทน โดยทีมงานยังคงเป็นชุดเดิมที่ทำหน้าที่ร่วมกันมาทั้งหมด วอลเลย์บอลชายไทย ส่วนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยยังคงให้มรปาร์คกีวอนชาวเกาหลีทำหน้าที่ต่อไปโดยสมาคมได้กำหนดเรียกนักกีฬาวอลเลย์บอลทั้งชายและหญิงรายงานตัวเพื่อเก็บตัวฝึกซ้อมที่อาคารศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมเป็นต้นไป วอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทย สำหรับการเตรียมทีมวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทยได้มอบหมายให้จ่าเอกสถาพรสว่างเรืองทำหน้าที่ผู้ฝึกสอนทีมชายและพันจ่าอากาศเอกเพชรราชพุทธซ้อนทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมหญิงโดยมีอาเดรียนาเบนโตบุตเมียจุกผู้ฝึกสอนชาวบราซิลทำหน้าที่ที่ปรึกษาซึ่งได้มีการเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว